ทำอะไรกัน ฮะขึ้นมาทำไม ขนาดกั้นไว้แล้วนะเนี่ย เอาตกไปแล้วครับ ไปแล้วหนึ่งตัว จะไปไหน เก่งหายเก่งขาด ดื้อแห้งเนาะ บุญช่วย บุญช่วย ไหนเอาน้องขึ้นมาดิเอาน้องขึ้นมาดิลงไปทำไม นะลงไปทำไม ขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาต้องไปให้ยัง นะ ดื้อดื้อเขาดื้อเขาเขาเจ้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 า ขึ้นมา โอ้ยหนู ไป ไว้ตกตก เออ ไปด้วยกันเลย ฮะ ดื้อแห้งสูนี่ไปกินข้าว
เอ้ย
กินข้าวไปกินข้าว ร้องทำไม ตะเอ๋ มา กระโดดขึ้นมานี่มา เก่งกิ้งกระโดดขึ้นมา เก่งกิ้งกระโดดขึ้นมา กล้าไหมกล้าไหม
อุ้ยอุ้ยโทษลูก
กล้าโดดไหม อะไรลูกอะไร หนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไรคะ เอ๊ะ นู่นน่ะข้าวอยู่นู่นโอ้
กินข้าวไหมเนี่ย
เป็นอะไรคะ